อยู่ข้างใน ครับพี่น้อง สวัสดีตอนสายครับผม ก็ออกมาผมมาปะกันเช่นเคยอีกแล้วครับ วันนี้มา สามทหารเสือคือเก่าวันนี้ ก็ออกมาไม้ถุงใหญ่แล้วครับ พานใหญ่อยู่ฝั่งนู้น ซูมไม่ได้ภาพแตก พานใหญ่อยู่ฝั่งนู้น พานหนุ่มอยู่ฝั่งนู้น ผมก็เพิ่งได้เงี้ย รู้นะเมื่อกี้ โอเคไป หาดูหาใส่ข้างหน้ากันต่อ อีกคือไหม เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันครับพี่น้องไป ลุยต่อเลย ดูปลาไหลลูนี่พี่น้อง ปลาไหลลูนี้ นี่แบบนี้แหละที่ว่าตามหานะพี่น้องเอ้ย แบบนี้แหละที่ว่าตามหาพี่น้อง เดี๋ยว จะสรรปันส่วนดีๆกันนี่นี่ นี่ หอยจุกลู โอ้โหนี่ แบบนี้เลยพี่น้องนี่ ดูรูดูรูดูรู สวยงาม แจ๋วเลย เสียบเหยื่อแงะ อย่าปรอ ชัวร์แบบนี้ ชัวร์เลยชัวร์เลยชัวร์เลย แก้ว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  เบิกเบ็ดใหม่ สายจำปู ไม่หรอ ฮะ เงี้ย อืมทำไมเงี้ยไม่เข้าไปทางนี้หรอไปลองนะ โอเค แค่นั้นแหละ ออกไปกินแน่นอน โอ้ย สายไหมสีชมพูพี่น้องเอ้ย สวยแหละ เอา เอา ไปที่นี่ มีสักคันเลยพี่น้องเลย โอ้ย กินแบบไหนล่ะพี่น้อง ไปกินไปทางไหน ลองเลย อะไร ตัวมัน กินจนตาย ใส่ถุง ไป ลุ้น ข้างหน้ากันโต กินออกไปพันยาอยู่ข้างนอก ไปพี่น้อง ไหนว่าใส่ไว้ตรงนี้นะเออนี่ เออกินอยู่พี่น้องเลยสายกิ่งเปี้ยเลย นาน อ้าว มาลองลุ่นดู อู้อู้ อู้ตัวงามอยู่พี่น้องเลย เออโอ้ย โอ้ย สุดยอดพี่น้องเลย โอ้ยังใจเลย สวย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 พี่น้อง โอ้สวยงามพี่น้องเอ้ย สวยสวยสวยงามเลยยังใจ โอเคพี่น้องไปโอ้จะได้ใส่ถุงโอเคครับผม อืม แก้วแก้ว ฮะ หลุดนี้ขั้นหนึ่งครับ ใส่ไว้ติดกันไหนล่ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ดึงตรงนี้ ไหนโอ้นี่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  คันใส่ไว้ติดกันโอ้กินคือกันพี่น้อง รู้สาย โอ้โหเข่งเปี้ย ใส่เข่งเปี้ยเลย ยังไง เข่งเปี้ย เข่งเปี้ยยังไง เออออกมาแล้วออกมาแล้วพี่น้อง ออกมาแล้วออกมาแล้ว โอ้ เอ้า มีเบ็ดอีกคันหนึ่งพี่น้อง โอ้อยู่หัวมุมนู่นหรอวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแกะเบ็ดคันนู้นครับพี่น้อง โอเคได้มาแล้วพี่น้อง ตัวเดียวกินเบ็ดสองคันนี่ ตัว สองสาย ตัวเดียวกินเบ็ดสองคันโอเค เดี๋ยวสายจะยุงกันครับเดี๋ยวจัดการ เอาใส่ถุงสักครู่ครับพี่น้องเดี๋ยวจะได้ไปลุ้นข้างหน้ากันต่อครับ โอ้โหพี่น้องดูปลาไหลตัวนี้ ตัวนี้นะเป็นโลแน่นอนละพี่น้องเลยดู โอ้โห พี่น้อง ใหญ่จริงครับ โอ้โห ใหญ่มีใจพี่น้องเลยยังใจเลยว่ะ โอเคพี่น้องโอ้ เป็นโลตัวนี้ นาจิกิโลพอดีแหละโอเคครับพี่น้องไปจะได้ใส่ถุงครับผม โอ้ใหญ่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  ใหญ่ใหญ่จริงใหญ่จริงใหญ่จริงเลย มาพี่น้องมาลุ้นขั้นสุดท้ายด้วย แม่สายสุดเลยแล้ว จักไปถึงไหนดูพี่น้องเลยตัวนี้ โอ้ เจ้าบุคุณเลย ดึงไปถึงไหน นู่นเม็ดขึ้นอยู่นู่น โอ้โหตาย ทำไมจะหาเห็นพี่น้อง เดี๋ยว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  ต้องลงดูเลยพี่น้องเลย สักครู่ครับ ไป ดูรูปพี่น้อง อยู่ข้างใน เห็นไหมพี่น้อง อืม อืมพี่น้องเลย เห็นแล้ว โอ้ตัวงามอยู่ ไปพันอยู่ข้างนอก โอเค สวยงามอยู่พี่น้องเลย โอเคไป ได้รุ่นได้รุ่น ตัวสุดท้ายครับเดี๋ยวคอยไปรุ่นแต้มกันกับบานว่า ได้ ยังไงโอเคเดี๋ยวคอยไปลุ้นกันกับบานครับผม โอเคไป เดี๋ยวไปใส่ถุงครับ สวยสวย
แล้วลีน้ำมันกัน
อ่ะพี่น้อง ลุ้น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  บอบ พี่น้องเลย สักอกสะใจเลยวันนี้ เอ๊ะดู
ที่มาก็ยังไปมองไม่ไงหรอไม่ไงหรอหาหลากไปแล้วไปตายอยู่กล เมืองยังรับตายตัว
โอ้พี่น้องเอ้ยดูวันนี้ คักคักอือหือดู
จากไปไรก็จังไรไปไปตายอยู่ในเมือง
เอ้ยไปพี่น้องยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับก็เดี๋ยวจะพาไปหาอยู่หากินทางไหนก็เดี๋ยวคอยว่ากันอีกทีหนึ่งเลยครับพี่น้องก็รู้แต่พรุ่งนี้แหละจะไปทางไหนโอเคครับผม สวัสดีครับ